สวัสดีครับก็อยู่กับอ้นม่อน ที เอช นะครับวันนี้เรามาบินที่เดิมนะครับสนามกีฬานะ อ่ะมาใหม่ดิ อะไรม่อน
เป็นไร
เรามาเตรียมกันเลย อ่ะไปม่อน อ่ะเป็นคู่เตรียมตัวนะไปนี้บ้างไป ตัวนะเอาไหม ไป ไป โอ้ ไป
เฮ้ย ต้นไม้ต้นไม้อย่า
ได้อยู่ได้อยู่
ม่อนอย่าไปกลัว ม่อน
มาไหมเร็ว
มาเราจะกลับบ้านแล้ว
มาเร็วมัน